พอเราทอดไก่แล้วเนาะค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิมาตำส้มตำเนาะค่ะ ยายแดงสิตำซั่วเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ ตำซั่วเนาะค่ะ ใส่พริกหลายๆหน่วยเนาะพี่น้อง มันสิได้จวดๆเนาะค่ะ ได้เผ็ดๆ ใส่ชูรสลงไปจักหน่อย อูมามิ ใส่อูมามิ
จางบ่
ตำไปเลย
จาง
ค่ะ พอตำพริกแล้วเนาะค่ะ เราก็มาปรุงเครื่องกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงสิใส่มะนาว ตำซั่วเผ็ดๆ รสนัวๆเนาะค่ะ
ปิดเหรอ ชิม ชิม ไม่ปิดได้ อืม ดีอะ รัดอร่อย บ่จางใช่ไหม
ทีนี้ยายแดงก็สิมาใส่น้ำตาลปี๊บ นัวๆ เปรี้ยวหวานจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง
มันแห้งนะหรือว่ามันเค็ม มันมีน้ำหน่อย
ก็สิมาใส่น้ำปลานัวเนาะค่ะ น้ำปลาร้าเนาะค่ะ
อุ๊
น้ำปลานัว
ยังไม่มีข้าว ใส่ถ้วยนี้กะนี่น้ำพริก สองถ้วย
ถ้าแลงวันเสาร์ก็สิซุมกันกินข้าวเนาะค่ะ ญาติพี่น้องเนาะค่ะ หลายๆคนม่วนดีเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> มาซอยกันเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ เมนูพุ่นก็สิเป็นเมนูน้ำพริกอ่องเนาะค่ะพี่น้อง น้ำพริกอ่อง เมนูนี้ก็สิตำซั่วเนาะจ้ะ ยายแดงก็จะชิมเบิ่ง
โอ้มีข้าวโพดด้วยสุดยอดตำทะเลข้าวโพดเหรอประเด็น
ฮะ
มีตำข้าวโพดด้วย
ใช่ ใส่ข้าวโพดด้วย
ใส่ข้าวโพดด้วย โอ้ดูเครื่องกับเส้นมะละกอนะคะ
เครื่องเน้นๆ
โอ้โห ตำขายนี่คือแบบ
เจ๋ง ยั่วหมู่นี้มันเข้ากันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่อยใส่ แมว อ่ะ ตรงเอาน้ำมัน ใส่หยังอีก ใส่อะไรอีก
น้ำปลา
น้ำปลา แบบขาดนัวใช่ไหม เอาหยังอีก เปรี้ยวพอไป
เปรี้ยวก็พอแล้วนะคะ
พอแล้วใช่ไหม เครื่องเน้นๆ
โอ้โห โอ้ my god
โอ้ หิวเลย โอ้ หิวแล้ว
หิวเลย อื้อหือ มีคนการันตีนะ น้ำลายสอ
มา เอาแมวถือไว้ ถือไว้ให้ป้าหน่อย โอ้ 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 โทษเด้อ ขอโทษเด้อ อื้อหือ ป๊าด
ตำถาด
ค่ะ ตำซั่วของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย